มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน เลขธูปหมอปลาย 1 เมษายน 2565 ครับ วันนี้แล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 1 เมษายน 2565 ก็จะประกาศผลแล้วครับ ล่าสุดเลขที่หลายคนให้ความสนใจมากขึ้น ก็ไม่ได้มาจากที่ไหนไกล หมอปลายพายกระซิบที่กำลังมีชื่อเสียงอยู่ในขณะนี้ครับ ล่าสุดหมอปลายได้ไลฟ์สดจุดธูประบุว่ามาจ้าหมอปลายขอท่านยมให้แล้ว รู้นะว่ารอกันอยู่ครับ เลขธูปหมอปลายคือ 571 และ 771 ครับ อย่างไรก็ตามเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ